สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนรถแท็กซี่นะ กำลังจะไป ราชบุรี แต่ว่าเราต้องไปนั่งรถตู้ต่ออีกทีหนึ่งค่ะ ไปกับทัวร์ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบำรุงประชานะคะ ทุกคน วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่หกมกรานะคะ ที่เรากำลังเดินทางไปราชบุรี จะไปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่คือณศรัทธาที่ราชบุรีค่ะ อันนี้กำลังนั่งรถตู้ออกจากโรงเรียน บำรุงประชาค่ะ ตอนนี้เรามาถึงณศรัทธาอุทยานไทยแล้วนะทุกคน แต่ว่าเราต้องซื้อบัตรเข้าชมคือ บังเอิญว่าไกด์อ่ะที่พามาเขาซื้อบัตรให้เรียบร้อยแล้ว มีรอบกลางวันและรอบกลางคืน ตลอดเดือนธันวาและมกรานะ ราคาบัตรก็สามารถเช็คกันได้เลยค่ะ ถ้าเข้ากลางวันอย่างเดียวราคาบัตรอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเข้ากลางคืนราคาบัตรอยู่สามร้อย แต่ถ้ากลางวันและกลางคืนซื้อทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ราคาบัตรอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ หรือว่าสี่ร้อยห้าสิบก็ไม่แน่ใจค่ะ เราเพิ่งเคยมาครั้งแรกก็ตามเขาไปก่อนค่ะ ไปดูความงามของณศรัทธาอุทยานไทยค่ะ
นี่ระวังพื้นนะ
ทุกคนก็ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันก่อนค่ะ อันนี้เช็คอินเข้ามาด้านในแล้วนะทุกคน เดินตามไปดูเขาค่ะ
ไปเดินไปนู่นไปพี่ไป เดินเลย เดินนี่เดินนี่ อุ้ยอะไรอ่ะ กลางคืนน่าจะสวยเยอะเลยอ่ะนู่นอ่ะ
ที่เห็นคือดวงไฟเล็กๆกลางคืนน่าจะสวยมากนะทุกคน เราเดินตามไกด์ทัวร์ไปก่อนค่ะ ไปสำรวจรอบๆตอนกลางวัน ระหว่างเดินภายในอุทยานก็มีเสียงเพลงคลอเคลียตลอดทาง
เขาเอากระจกมากั้นข้างหลังมันก็เลยดูเยอะเลย
ทุกคนเห็นสีขาวๆมะ เป็นลูกแก้ว เป็นดวงแก้วนะ พอตอนกลางคืนเขาจุดไฟสวยมากค่ะเนี่ย ต้องบอกว่าเขาติดไฟนะ ไม่ใช่จุดไฟพูดผิด ด้านหลังเป็นกระจกเงานะทุกคน คือเวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันสะท้อน คือดู ดูลูกแก้ว ดูไฟเยอะไปหมด คือมีกระจกด้วย เรามากับกรุ๊ปทัวร์เราก็ต้องถ่ายรูปกับกรุ๊ปทัวร์เพื่อเป็นที่ระลึกกันด้วยค่ะ ทุกคนเรามาดูหุ่นขี้ผึ้งสยามนะ ในณสัทธาอุทยานไทย เป็นงานหุ่นขี้ผึ้งบุคคลสำคัญต่างๆนะ ทั้งของไทยและของต่างประเทศ
ใช่เลยอ่ะหนึ่งสอง
ศาสตราจารย์หม่อมราชหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล
ช่วยโอบกอดกันหน่อยนะ
การศึกษาอะไรการศึกษา
มีบุคคลสำคัญหลายคนมากเลย เราเดินดูเรื่อยๆค่ะ
นี่เราเดินเรื่อยๆนะทุกคน ไปยืนคู่กับท่านยืนคู่กับท่าน
เล็ก
ไปยืนไปยืน
ๆ
โอ้ ศาสตราจารย์ป๋วยอึ้งภากรณ์ เหมือนมากเลยนะ
หุ่นขี้ผึ้งเหมือนของจริงมากเลยทุกคน
โอ้ อันนี้ใครอ่ะ ไพบูลย์บุญ บุตรขันอันนี้มันศิลปินแห่งชาติ ครูไพบูลย์บุตรขันไปเพราะว่าไม่รู้จักเหมือนกัน ครูมนตรีตาโมดอ่ะอันนี้อ่ะที่ถือนะ โอเคไป
ณ สัทธาอุทยานไทยนะทุกคนเป็นอีกหนึ่งแห่งการเรียนรู้ทางวัฒนธรรม อนุรักษ์และสืบสานศิลปะไทยตลอดจนศึกษาประวัติของผู้มีชื่อเสียง และเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วเมืองไทยในรูปแบบหุ่นขี้ผึ้ง หุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสเสมือนจริงกว่า หกสิบ รูปนะ ในพื้นที่ สี่สิบสอง ไร่ เดี๋ยวไปดูกันด้วยค่ะ ภายใต้แนวคิดความรู้นอกตำราความสงบสุขในอ้อมกอดของธรรมชาติ ซึ่งผู้ที่มาเข้าชมนะก็จะได้เห็นบรรยากาศร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่ที่มีอยู่ตลอดทางด้วยนะ แต่อันนี้เราอยู่ในพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งค่ะ ทุกคนชั้นสองอ่ะเป็นการจัดแสดงห้องศรีนครินทานุสรณ์นะของสมเด็จย่า ซึ่งไม่ได้บันทึกภาพนะ
ถือนิ่งๆนะ
อันนี้เดินไปดูหุ่นขี้ผึ้งห้องอื่นค่ะ ไม่รู้จะเจอใครบ้าง
ประธานาธิบดีโจฮิมินเหรอ ของเวียดนามมันนะ
ไปดูหุ่นขี้ผึ้งบุคคลอื่นต่อค่ะ
ใครอ่ะ
ทุกคนบุคคลสำคัญที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือ ประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตุง นายกรัฐมนตรีโจวเอินไหล และเติ้งเสี่ยวผิงนะคะ
ไปเลย
หลังจากดูพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งเสร็จเราก็เดินออกมาโซนด้านนอกค่ะ ข้างหน้านั้นน่าจะเป็นด้านขวามือน่าจะเป็นห้องน้ำนะถ้าจำไม่ผิด กลางคืนคงสวยงามมากนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเรามีคลิปกลางคืนให้ดูอีกนะทุกคน เดินตามคณะทัวร์ไปค่ะ
อุ้ยสวย
จุดเช็คอินตรงนี้สวยมากนะทุกคน แต่กลางคืนนะถ้าใครอยากถ่ายกลางคืนแนะนำให้ มีสปอตไลท์หรือไฟส่องหน้าด้วย เพราะไฟจะจ้ามาก คือไฟสวยแต่ว่าเวลาถ่ายหน้าเราจะมืดไม่เห็นหน้าเลย แต่เราสามารถซื้อไฟเขามีขายอยู่ข้างทางข้างในอะค่ะ ประมาณร้อยหนึ่งหรือร้อยห้าสิบนะคะ
ไหน
บริเวณดอกไม้นี้แนะนำให้ถ่ายกลางวันสวยกว่ากลางคืนนะทุกคน กลางวันถ่ายมาสวยมาก ใครอ่ะ พระพุทธเจ้าอ่ะ
ถ่ายตรงประตู
ประตู
ไม่ได้ขึ้นดูเลยนะ
ไม่บ้านบ้านเขาก็จะแตกต่าง
แล้วนู่นภาคอะไรไม่รู้เนี่ย
ภาคอีสานภาคอีสาน
อ๋อ
ลุงอยากจะดูก็ดูได้ถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปครับ
พี่จะขึ้นเหรอ
ที่อันนี้ภาคเหนือครับภาคเหนือ
ที่เราที่เราเห็นนี่คือกุฏิพระนะคะ มีของแต่ละภาคด้วย อันนี้ครูบาศรีวิชัย สมเด็จพุทธจารย์โตก็มีนะ รู้สึกเราไม่ได้เก็บภาพไว้ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแต่ละภาคมีหมดเลยค่ะทุกคน สถานที่กว้างมากๆ เราก็เดินออกมาด้านนอกเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราเดินไป
ตอนมืดเราออกมาอีกรอบ เราก็เดินอีกรอบหนึ่งนะ คือบอกตรงตอนเนี้ย เท้าเริ่มเจ็บละ ที่เห็นไกลๆเป็นเรือนไทยทั้งสี่ภาคเลยนะทุกคนเราเข้าไปดูได้เลย แต่เราก็ไม่ได้เข้านะคณะทัวร์ที่เรามาด้วยก็มีถ่ายรูปตลอดทางค่ะ แต่ทุกคนถ่ายรูปได้เลยนะ เพราะว่าสวยจริงๆอ่ะ
สองเป็นออก ออกไปเลย
อืมอืมอืม
ไปปิดไป
อันนี้ใต้ถุนเรือนไทยนะทุกคน แต่เราจำไม่ได้ว่าภาคไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้นะทุกคน เราเดินไปเรื่อยๆตามเขา เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนรอบกลางคืนน่าจะสวย เรือนภาคกลาง ของคนภาคกลาง เรือนการะเกดเป็นแบบนี้ป่ะ
มีของกินขายด้วยนะทุกคน ทุกคนเห็นลูกไฟไหมอันเนี้ย เป็นแบบดอกไม้ไฟสวยมาก ตอนกลางคืนยิ่งสวย อุโมงค์นี้ตอนกลางคืนสวยมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ มีคลิปกลางคืน ช่วยติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ